เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผมจอร์จในช่องจอร์จยอดนักปั่น X1 ก่อนเพื่อนๆจะรับชมคลิปต่อไปนี้เพื่อนๆก็กดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เราเกือบได้รางวัลแจ็คพอตนะครับแต่ว่า ไม่ได้ ก็คือแบบ รอบนี้ก็คือเอาทุนมาที่ 1,000 นะครับ จะมาเอาแจ็คพอต เหมือนเดิมมาดูกันนะครับเพื่อนๆนะว่าเราจะ ได้ไหมรอบนี้นะผมเอาทุนแค่ 1,000 พอนะ ใส่ให้ถึงแจ็คพอตเลยครับเพื่อนครับ เล่นที่ bet 50 พอ หมดคือเลิก ถ้าไม่ได้แจ็คพอตก็เลิกนะครับ เรามีโควต้าแค่ 1,000 คลิปนี้ มาดูกัน ฝากเพื่อนกดไลค์เอาใจช่วย Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เมื่อกี้มันไปซ้ายเราก็ไปตามผมว่าเล่นสูตรนี้ดีกว่า คือถ้ามันพุ่งไปทางไหนเราก็กดมัน แบบตามมันอะ เมื่อกี้มันขวาใช่ไหม อันนี้มันตรงกลางใช่ไหม เราก็กดตรงกลางฮะ เมื่อกี้มันไปซ้ายเราก็ ไปซ้ายตามมัน โอ้โฮเมื่อกี้มาขวา เฮ้ย ไหลว่ะ สูตรนี้เอาเรื่องครับเพื่อนครับ มาดิ เมื่อกี้มันกระโดด เราก็กดตาม แล้วมันก็กินไป เหลือ800เหลือ800แล้วครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ใช้สูตรเดิม มันต้องมีสักครั้งที่เราแบบแตกแจ็คพอตอะ คือเมื่อวานเสียดายมากนะ เกือบเข้าครับเพื่อนครับ อีกแค่แบบลูกสุดท้ายอะ คือแบบ มันตุยไปก่อนอะ โอ้โฮ คือเซ็งเลยนะเมื่อวานน่ะ โอ้โฮ 5,850 อะ โอ้โฮ พูดแล้วก็เสียดาย ไม่เป็นไร วันนี้เอาใหม่ ลองดูครับ เอ๊ย โอ้โฮ ดิ ลูก 5 นี่คือผ่านยากมากครับ สังเกตแล้ว หลายรอบแล้ว คือลูก 5 ผ่านยากมาก ถ้าผ่าน 5 ไปได้นี่ผมว่าเนี่ยถึงแจ็กพอตอะ เพื่อนเชื่อเปล่า รอดู รอดูมา เมื่อกี้มันไปขวาใช่ไหม เราขวาตามครับ สูตรนี้ครับ สูตรเตะตามที่แบบโกพุ่งนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ ถ้าเผลอๆเรา cash out ไปแบบหลายๆทีนี่คือเราได้กำไรไปแล้วนะ ไม่ จะเอาแจ็กพอต ใส่ตรงกลางไป เมื่อกี้มันพุ่งซ้ายเราตามเลยเพื่อน แบบต่อเนื่อง นี่ครับ ล็อกหลบแบบดิจิทัล ล็อกหลบแบบดิจิทัล รู้จักเปล่า รู้จักเปล่า ล็อกหลบแบบ ดิจิทัลอะ เออ ล็อกหลบแบบดิจิทัล โอ้โฮ เลือก ผ่าน โอ้โฮ กดเพลินๆนะ ลูก 6 แล้วนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันพุ่งไหนวะ พุ่งขวาเปล่า ขวาหรือซ้าย เมื่อกี้เหมือน เมื่อกี้ทางขวาใช่ไหม เอาไหม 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 ขวาไหม ขวาไหม มับเข้าให้ มาดิ 2 ลูก เมื่อกี้ไปทางซ้ายครับเพื่อนครับ สูตรนี้มาดูกันว่ามันจะได้ผลไหม เมื่อกี้มันไปทางซ้ายใช่ไหม เรากดเลยเพื่อนซ้าย ซ้าย ผ่านตลอด โอ้โฮ ท้อแล้วว่ะ โอ้โฮ ซ้ายผ่านตลอดเพื่อนครับ โอ้โฮ เมื่อกี้ได้ 1,000 แล้วด้วย เสียดายว่ะแม่ง ไม่เป็นไร เอาใหม่ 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 เริ่มใหม่ครับเพื่อนครับ โอ้โฮ เมื่อกี้ไปไกลมากเลยนะ โอ้โฮ เหลืออีก 2 ลูกสุดท้ายจะได้ 5,000 แล้วครับ เสียดายมาก ไม่เป็นไร ทุนยังมีครับ สู้ต่อได้ อย่าไปหยอง อย่าไปกลัว ของจริง โอ้โฮ ลูก 5 ไม่ผ่านอีกแล้ว มาผ่าน 5 ไปก่อนมาได้ลุ้นนะ ผ่าน 5 ได้ลุ้นครับ จริง ผ่าน 5 ได้ลุ้นนะ เออ เราต้องแบบเพลิน ๆ ครับ มันไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นครับ ยิงแบบเล่นแบบง่ายมาก วิธีนี้ง่ายสุดแล้ว คือไม่ต้องไปแบบว่าลังเลแบบคิดนู่นคิดนี่เยอะเลยครับ คือใส่ไปเลย อุ๊ย ๆ เมื่อกี้มันไปทางขวา กดผิดลั่นไปแล้ว 1 ดอก ดีเมื่อกี้ได้กดขวานี่คือโดนนะน่ะ ดีที่ลั่น โอเคครับ มาเริ่มต้นกันใหม่ เหลือ 250 สุดท้าย จะไปถึง 5,000 ได้ไหมวะ เป้าหมายเราเอาแจ็กพอตเท่านั้น 1,000 2,000 อะไรเราไม่เอาครับ เอาแจ็กพอตเท่านั้นครับ เหลือ 150 สุดท้าย อย่าไปกลัวเพื่อน ไปต่อ ดอกนี้แหละ เอาจริง มา เหลืออีก 100 สุดท้าย เออ เอาดิ หมดตูดอะ เอาดิ รอบนี้แหละของจริง รอบนี้แหละ เอาจริงแล้ว 5,000 แจ็กพอต มาดิ ใส่ไปเลยด้วยความมั่นใจไหมครับ ไปแบบความไวแสง เรียบร้อย ลูก 6 ไม่ผ่าน โอกาส 2 รอบสุดท้าย เห็นอนาคตแล้ว แม่งโดนว่ะ โอ้โฮ จบ จบ ไม่แน่เว้ย ดอกสุดท้ายนี่แหละ จะเป็นอะไรที่แบบว่า เออ หวานเจี๊ยบก็ได้ เพื่อนครับ หมดตูดแล้วครับ พอเลิก แม่ง หมดโควตาแล้ว ไม่เล่นแล้ว <sighs> ติดตามในคลิปหน้าครับ มาดูกันว่าผมจะเล่นวิธีไหนอีกนะครับ รอบนี้ก็คือโดนครับ ใครมีแนะนำหน่อยเล่นแบบไหนแตก เจ็บ บ๊ายบาย เจอกันครับ จุ๊บ ๆ